แต่ว่าพ่อต้องไปทำงานนะลูก
โอเค
พ่อต้องไปทำงาน
โหใจบางเหลือเกินลูกชายฉัน
พ่อไม่อยากไม่อยาก ไม่อยากจะปล่อยเลยเพราะพ่ออยากให้เอาน้องพีไปด้วยหมดเลยแต่ว่าพ่อพ่อต้องไปทำงานหาตังค์นะอืม โอเคไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อกลับโอเค พรุ่งนี้ก็ปีใหม่แล้วนะหนูรู้เปล่าผมร้องไห้จริงจัง
โตอีกปีหนึ่งแล้วน้องพีเวลาแบบมีพูดอะต้องเชื่อฟังรู้ไหม
ใส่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  อ่า
ไปไหน
มันเป็นถุงเท้าแบบสั้นลูก โอเคอ่ะ อืม
ให้
โอเค
แบบนี้คือดีใจใช่ไหม
อัญญา เอากระเป๋ามาให้พ่อ
เอามาให้พ่อพ่อเลยเนี่ย หมุนกลับมาค่ะ กลับไปค่ะหนึ่งสองสาม ปื๊ด
เป็นไร เราเป็นไรโอ้ยอ้วน
พ่อพ่อไม่รัก
อุบัติเหตุ
พ่อไม่รักน้องพี่แล้ว
โอ้ยทำไมพ่อจะไม่
ทำไมนะ
พ่อพ่อไปทำงาน
พ่อทำไมนะ
หนูอยากทำอะไร อะไรหนูจะเอาอะไรลูก อะไรหนูชี้ไปไหนอะ ให้พ่อพ่อไปเหรอ
ให้พ่อไป
ให้พ่อพ่อไป
ให้พ่อไปเราพี่ก็ไป
น้องพี
นี่เลยนะถึงขั้นปิดเตาอย่างนี้เลยนะ
โห นี่ถึงขั้นที่ไปเรียกมาเหรอ
ปิดเตา
มาแบบพร้อมหน้าพร้อมตาว่ะปกติไม่
อะไร
หาหาไม่รู้หรอกว่าไม่เป็นไรไปก่อนเลยตอนแรก
เคยขนาดนี้
แตกต่างเหรออ่าอ่าอ่า
อันนี้คือ
โบนัส
เรียกว่า starter คุณแม่เปิดไปแล้วอันนี้มาสองเดี๋ยวมีตรุษจีนอีกแล้วเดี๋ยวมีเกมต่าง
อ๋อ
ใด
ๆช่ำๆ
อ่าอ่าอ่า
ฉันมาส่งบีมฉันมาส่งบีม
อ่ะคุณแรกใครดี
เอ้าทางกรุง
ป้านุช
ฮะ
ก็ ก็
โอ้ให้
โอ้ย
จะให้อัญญาเหรอแหมป้านุชก็
ขอบคุณครั
ป้านุ
บพี่เหรอมันมีให้เราพี่ไหม
ช อ่า
เล็กๆน้อยๆ
มีให้เรา
ป้าปุ๊ก
top up
ไว้ทีหลังป้าปุ๊กไว้ทีหลัง
top up จากของคุณย่า เล็กๆน้อยๆ top up จากของคุณย่านะ
อ่ะนะโบ
ฟ้าบอกว่าคนละครึ่งอ่ะ
พี่ฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่นุ้ยของพี่นุ้ยคือไงนะ
ฮะ
พี่นุ้ยคือไง
ของพี่นุ้ยเอาไงของพี่นุ้ยเอาไง
ยังไงนะคนละ
ๆหารกันหารกันหารกัน
อ่ะให้ฟ้าเก็บไว้ฟ้า
หายกันหมดเลย
ด้วย
เอาหมดแล้วที่รัก
เฮ้ยดูหน้าดูหน้าหารกัน
อ่ะพี่ปุ๊ก Happy New Year นะ
ขอบคุณนะ ครับ
Happy New Year
อันไหน หาเศษหาเลย
เฮ้ยทำไม
พอแล้ว
เฮ้ย
ก็อยากมีด้วย
อะไรลูก
อ่ะ
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวนะ
อืม
กระปุกเอาคนแก่ออก
อัญญา
อัญญาพ่อพ่อ
อัญญาเอากระเป๋ามาคืนพ่อ
ไอวาไอวา
อุ้ยเดี๋ยวจะโดน
อ๋อ ไอ้บากระเป๋ามาคืนพ่อลูก
ให้พ่อเลย เห็นไปปุ๊บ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 
อยากมีด้วย
ฮะ
อยากมีด้วย
ระวังทับค่ะว่ามีลูก
อยากมีด้วย อยากมีด้วยเดี๋ยวก่อน
มามิ อ่า
อันมามิค่ะ
ก็ก็
ค่ะ
อยากให้พวกเราไปทำงานจังเลย
ฮะ
อ่ะอันนี้ของ
อะไรอ่ะบ่นอะไรอ่ะ
ของน้องพี
หนูบอกว่าไม่อยากให้พ่อพ่อไปทำงานจังเลย
ของน้องพี
สวย
โถลูกลูกชาย <laughs>
มองแรงเลย
กี่บาทมีกี่บาทลูก มีกี่บาทในนี้
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยหนูอยากได้ตังค์อะครับ แต่มันมีให้นะเอามาอยากกระปุกโอเคไหมโอเค
แต่ว่าพ่อต้องไปทำงานนะลูก พ่อต้องไปทำงาน
โหใจบางเหลือเกินลูกชายฉัน
พ่อไม่อยากไม่อยาก ไม่อยากจะปล่อยเลยเพราะพ่ออยากให้น้องพีไปด้วยหมดเลยแต่ว่าพ่อพ่อต้องไปทำงานหาตังค์นะอืม โอเคไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อกลับโอเค พรุ่งนี้ก็ปีใหม่แล้วนะหนูรู้เปล่าผมร้องไห้จริงจัง
โตอีกปีหนึ่งแล้วน้องพีเวลาหม่ามีพูดอะต้องเชื่อฟังรู้ไหม
ไปกอดพ่อสิกอดพ่อ
อัญญากอดพ่อหน่อยสนสนใจ สนใจอย่างอื่นนอกจากกระเป๋ามั่งลูก มากอดพ่อหน่อย
กอดกอดก่อนเลย
อ้าว
ที่ ไอ้แกนใจ
ไอวาไอวา อ่ะพี่พี
ไอ้ลูกสาวก็ทะเลาะกัน ทับเท้าหรือเปล่าทับเท้าหรือเปล่า
อัญญาพอ
มานี่มานี่มา
พอเลยพอเลยคืนคืนคืนพ่อ
ไอวาไอวามาหามามีมา
ไอวามาไอวามา
อ๋ออ่ะให้วาเล่นก่อนให้วาเล่นก่อนเล่นทีละคนให้วาเล่นก่อน
ให้วาเล่นก่อนให้วาเล่นเล่นก่อนอะ
ให้วาเล่นก่อน
ไอวาพ่อเอาของเข้าไปเก็บได้ไหมคะ ให้พ่อให้พ่อไปทำงานได้ไหม อ่ะโอเคอ่ะไปเล่นก่อนไป
โถ่เอ้ย
ดูน้องพีมันเอารองเท้าเราไปด้วย
ให้พ่อสิลูกพ่อใส่กระเป๋า
โถ่เอ้ย
น้องพีถ้าพ่อพ่อไม่ไปทำงานน่ะเดี๋ยวปีหน้าเราไม่ได้ไปหิมะนะลูก
ใช่พ่อพ่อไปทำงานไปหิมะเลย
อุ้ย เอาแล้ว
ไม่มีตังไปซื้อตั๋วเครื่องบินนะขาดอีกนิดเดียวอ่ะลูก
โอ้ยตายแล้ว
ใส่ผิดแล้ว มันสั้นไปนี่ต้องใส่ทางนี้ ทางนี้อ่ะใส่
อะไรนะวันเกิดพ่อกายพอดีเลย
ใส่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  อ่า
ป๊าป๊ามากินทุกวันอ่ะ
ไม่หนัง
มันเป็นถุงเท้าแบบสั้นลูก
แล้วจ่ายเงินจ่ายเงิน
โอเคอ่ะ
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ย
อ้าวใส่ที่ ให้
น่าจะแก่กว่านะ
โอ้
เมื่อวานนี้ เป็นการ
มาพ่อช่วย เก่งมากเลยโห
ไป go ไป go ไป go ไป go.